อีกนิดเดียวเอง
ที่ที่วัวผมไม่เป็นอะไร
เกือบโดนนะครับ เกือบโดน
เกือบนะมันลงเฉียดกับ
อ่ะ ห่างห่างคอกวัวสองเมตรครับ
แถวนี้เต็มหมดเลยแล้วเนี่ย
ว่า เห็นทางไม้บอกว่าเกือบสี่สิบลูกอ่ะที่สำรวจเจอนะสามสามแปดแล้ว
อ่า ครับ
แล้วไอตอนลงนี่ลุงอยู่ไหนครับ
ที่บ้านกำลังจะมา เขาโทรบอกก่อนว่าห้ามมา
ตกใจไหมลุง
โอ้ยเคยจะไม่ตกว่าสั่นเลยล่ะ
แล้วครอบครัวย้ายไปอยู่ที่ไหนหมดแล้ว
ครอบครัวอยู่ที่กรุงเทพหมด
เออไปหมดแล้วเหลือคนเดียว
อยู่คนเดียว ผมก็ไม่เคยนอนบ้านผมไปนอนอยู่นู่นวัดโดนโอก
ครับเพราะ
มาแต่ดูวัวไป
เพราะว่าแถวนี้เขาประกาศตั้งแต่วันแรกแล้วเนาะ
ครับ
อืม โอเค
ในบ่อนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไม่แน่ใจ
ถ้าผมที่ผมมาถ้าไม่มีตัวนี้ผมก็ไม่กล้ามาด้วย
อบตนายกมามอบของ
เออ
ปลอบใจ
ปลอบใจ ปลอบขวัญที่อยู่คนเดียว
วันนั้นวันนั้นตอนเช้าผม ผมว่าจะมาแม่บ้านโทรบอกให้กลับผมตีรถกลับแม่บ้านโทรจากกรุงเทพเนาะ
ครับ
เพราะว่าเขาโทรบอกว่าลูกปืนมันลง ทีนี้ผมมาบ่ายสาม บ่ายสามยัง ไม่ได้สังเกตหรอก
เข้าบ้านเลย
เข้าไปนู่นมองเห็นหลังคาที่หลังคาทำไมมันเละหมดยังไม่ได้เห็นหลุมเนาะ หลังคาคอกวัวนะ คือดินมันกระเด็นขึ้นแล้วมันหล่นลงมาพัง
ครับ ก็ก็นั่นที่เห็น
ทีนี้พอเห็นหลุมผมสั่งเลย
ที่เห็นแดงๆมันติดติดรั้วแค่
ก็
เม็ดเดียวอ่ะอ่ะ
มันติดรั้วเม็ดเดียว
ครับเม็ดเดียว
เม็ดเดียว
โชคดีนับว่าโชคดีมากวัวไม่เป็นไรเลย
นั่นแหละวัวไม่เป็นไรมีแต่คนถาม